อสมของอำเภอเวียงชัยนะคะ แล้วก็ทางทีมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนะคะ ที่เราจะมาร่วมกิจกรรม แล้วก็วันนี้ยินดีนะคะที่คณะ ทางอาชีวะนครปฐมนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็ยินดีนะคะ วันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีเนาะจุดมุ่งหมายของเราวันนี้ที่มาวันนี้นะคะของทางทีมอสมนะคะเราจะไปช่วยกันปรับปรุงสิ่งแวดล้อมของบ้านผู้ป่วย คุณปอบางแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ซึ่งทางพื้นที่เนาะได้เตรียมให้เราไว้3หลังคาเรือนนะคะ3หลังคาเรือน ก็เชิญทางทีมอาชีวะด้วยนะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจอื่นๆใดก็ไปร่วมกันนะคะ น่าจะ ตรงโค้งที่แมคโครทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวตามกันไปก็ได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าเนาะตังปีน้องอสมของ อำเภอเวียงชัยนะเจ้าเนาะวันนี้เป็นเป็นห้องว่าเป็น คิวของอำเภอเวียงชัยเนาะเราก็ยังมีอสมอีกหลาย ๆอำเภอที่จะเข้ามาร่วมกันนะเจ้าเนาะวันนี้ของอำเภอเวียงชัยทราบว่ามี120ท่านนั่นก็เจ้า วันนี้เราจะเข้าไปบ้านผู้ป่วย3หลังนะเจ้าเนาะเราจะแบ่งเป็น3ทีมเลยนะคะ เพื่อแล้วก็ทำงานพร้อมๆกันไปนะเจ้าเนาะแบ่งเป็น3ทีมคนละหลังทีมละหลังนะคะ ทีมละหลังโอ้โหเขาจะแบ่งจะได้เจ้าหมอโอ เป็นตำบลหรือว่าจะได้เจ้า3มี5ตำบลเนาะหมอโอเส้นได้ก็ว่าตำบลนี้ ว่า หรือว่าเราจะนับ <laughs> คงไม่นับมั้ง
ก็เดี๋ยว หางานนะครับเนาะเอาตรงตำบลอะไรครับ สาวคนก็ หางานดอนศิลาไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็ เมืองชุม เวียงเหนือ อีกทีมหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เวียงชัย เวียงชัย บ้านเบาหน่อยเอาบ้านไกลอ่ะ บ้านไหนบ้านไกล แล้วก็ เพราะน้องๆเนี่ยสักนิดนึง
น้องอย่างมานี่
โอเค นะครับเอาตามนี้นะครับพวกเขา เนาะครับ
ผมใส่ลงไปก้มลุมไปกันเดี๋ยว ตรงไหนตรงลุมก็ได้ผมได้หัน
เดี๋ยวขอทีมตั้งสิ่งแวดล้อมนะเจ้าเนาะ ชี้แจงแถวนิดนึงนะเจ้า
ครับเรียนท่านผู้บริหารจากทางอาชีวะทางนครปฐมครับผมครับประธานเป็นอสมนะครับทางผู้บริหารทางเวียงชัยเนาะแล้วก็ทางท่านผู้ช่วยครับถึง อำเภอเมืองถึงเวียงชัยนะครับเป็นอสมในโซนเมืองทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อุไปอุมาเดี๋ยวเมืองของไทยของ ครับขออนุญาตอู้ไทยนะครับเนอะครับก็ภารกิจตอนในส่วนนี้ครับอาจจะมีสัก3ส่วนนะครับส่วนทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอันที่1ก็คือเดี๋ยวที่จะทำบ้านทำความสะอาดบ้านกลุ่มเปราะบางอยู่3จุดนะครับเนาะครับอันที่2ครับพี่น้องอำเภอเมืองอสมอำเภอเมืองครับขออนุญาตยกมือครับ อยู่ในพื้นที่เนาะก็กำลังบอกว่าภารกิจที่2คืออยากให้พี่น้องอสมโซนเมืองครับที่จะเยี่ยมดูแลกลุ่มเปราะบางแล้วก็ช่วยส่งข้อมูลที่จะลิงก์นะครับในฟอร์มนิดนึงนะครับว่า พี่น้องในละแวกที่ดูแลนะครับในกลุ่มเปราะบาง น้ำดื่มน้ำใช้เรื่องของห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไงบ้างที่จะส่งข้อมูลครับอันนี้พอดีอำเภอเมืองไม่อยู่เนาะก็เลย เดี๋ยวค่อยไปชี้แจงกับทีมอสมอำเภอเมืองครับภารกิจที่3ของสิ่งแวดล้อมที่ทำวันนี้ก็คือเรื่องของเก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำครับเก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำเดี๋ยวจะขอปรึกษากับทีมอำเภอเมืองนะครับว่าจะกระจายตำบลที่มีน้ำท่วมนะครับจะพยายามเก็บให้มากที่สุดนะครับที่จะดูเรื่องของ โคลิฟอร์มแบคทีเรียนะครับดูความปลอดภัยให้กับพี่น้อง ประชาชนนะครับที่ของเขตเมืองเนาะนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างของน้ำเหมือนกันแต่ตรวจด้านคลอรีนนะครับฆ่าเชื้อโรคครับก็เลยว่าเดี๋ยวจะทีมสิ่งแวดล้อมก็จะขออนุญาตออกไปเก็บนะครับส่วนทีมที่ดูแลบ้านนะครับหากพบน้ำขังนะครับและมีกลิ่นเดี๋ยวสามารถใช้ EM ได้ครับจะมีแนะนำให้ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำนะครับแล้วก็พร้อมพวกเราด้วยครับเวลา ไปทำความสะอาดและเจอฝุ่นก็แนะนำใส่แมสนิดนึงมีแมสมีอะไรมาครับถ้าไม่มีเดี๋ยวแจ้งได้ครับเดี๋ยวหาให้นะครับก็เผื่อได้ใช้ประโยชน์ครับก็จะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเล่าให้ฟังว่าเวลาเจอน้ำเสียนะครับหรือว่าห้องน้ำอืดเนี่ยทำยังไงครับเดี๋ยวจะมีครับหมอกันนะครับที่จะแนะนำให้กับทุกท่านเพื่อที่จะเอาไปแนะนำพี่น้องประชาชนต่อครับขออนุญาตช่วงนี้แนะนำสักนิดนึงนะครับผม
ครับผม ครับผมวชิระหนองแหวนนะครับก็ขออนุญาตแนะนำเรื่องการใช้ EM นะครับมันจะมีอยู่2ชนิดนะครับก็ชนิดน้ำเป็น EM น้ำนะครับ1ลิตร1ลิตรนะครับขนาด1 ลิตรเนี่ย
โอ้ตัวนั้นไป 2 ชั่วโมงละ เออชั่วโมงเรียนกับบ้านเฮ้ยเนี่ย
ก็ตอนนี้ถ้าเราถือว่าน้ำของเราถือว่าไม่สกปรกมากเนาะถ้าน้ำสกปรกมากก็จะเป็นน้ำของอย่างเช่นน้ำที่เกิดจากน้ำเสียในที่โรงพยาบาลแบบนี้นะครับ
โอ้ไปทำหนังวันเลี้ยว ไปดูตั้งกี่โมง
หรือน้ำคลองที่มันเป็นน้ำดำเนาะแต่นี่น้ำเสีย ไม่มากนะครับก็ใช้อัตราส่วนนะครับ1ลิตรต่อ50เนาะแต่ว่าตัวนี้สามารถใช้ได้ปริมาณน้ำ
9 โมงครึ่งเลย
2,000 ถึง 5,000 ลิตรนะครับเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ EM บอลนะครับ
จอดี้ จอได้ลงไปปุ่น
EM บอลนี่ก็เป็น เชื้อ EM เหมือนกันนะครับซึ่ง
ไม่ได้เอาอย่างมาสักอย่างเลย
ส่วนผสมก็จะมีพวกดินพวกแกลบแล้วก็น้ำ EM แล้วก็กากน้ำตาลเนาะอันนี้ใช้กับน้ำเสียเหมือนกันประกอบใช้คู่กันก็ได้นะครับ
บ้านดี ไป
ก็เอาโยนไปในแหล่งน้ำที่
บ้านดี
มีกลิ่นเน่าเหม็นหรือว่าน้ำเสียในส่วนของที่เป็นน้ำขังนะครับเนาะน้ำไหลผ่านก็ไม่ต้องก็ได้นะครับตัวนี้ใช้กับน้ำนิ่งเนาะก็จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและอีกส่วนนะฮะตัวนี้นะครับมีกองขยะหรือ อะไรที่เรามันเหม็นนะครับ ก็สามารถผสมน้ำนะครับ1:50เนาะก็เอาลดในส่วนของที่เป็นกองขยะหรือ เศษโคลนที่อยู่ในบ้านที่มันมีกลิ่นเน่าเหม็นก็ได้นะครับเนาะขอบคุณครับ